สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Double M Vlog
Double M Vlog วันนี้นะคะเราจะมาตอบคำถาม Q&A
Q&A
นะคะ ฉลองครบหนึ่ง
100 sub
ใช่ ค่ะเพื่อนๆใช่ค่ะ
คำถามนี้ถามใน IG นะคะ
ไปฟังคำถามแรกกันเลย
คำถามที่1เมียจะลดความอ้วนจริงจังตอนไหนคะ
เมียจะลดความอ้วนจริงจังตอนไหน อันนี้นะคะจะบอกยังบอกไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ เพราะเราก็ยังกินไปเรื่อยๆนะคะ ชีวิตเราต้องกินแล้วก็กินกินกินค่ะ
ใช่เลย เพราะเราทำเกี่ยวกับกินด้วย
ใช่
ต่อไปคำถามที่2นะคะ พวกเราสองคนเจอกันครั้งแรกรู้สึกยังไงคะ
เอาคุณไมค์ก่อนดีกว่าค่ะ
โอ้ยโยน
เจอเราครั้งแรก
เจอกันครั้งแรกก็รู้สึกว่าเหมียวเป็นเด็กเรียนมาก น่ารัก ใส่กระโปรงก็คือยาวปิดเข่าเลย
แรงมากก็เป็นแม่ชีไปหนึ่ง
ใช่เราเจอกันตอนม.1 นะคะ
ใช่แต่ว่าตัดภาพจากไม้นะคะ ไม้ใส่โปรงสั้นมากค่ะเพื่อนๆเหมือนสา
อุ้ย อย่าโกหกเดี๋ยวจะแปะรูป
วกระโปรงเหี่ยนเลย ปีนี้ไปเรียนบ้านนอกก็แบบนี้เลย แล้วก็เจอแต่ว่าน้องเป็นคนเรียบร้อย
ไม่
น้องเป็นคนเรียบร้อยน่ารัก ผมสั้นกิ๊กกิ๊ก
ใช่ เดี๋ยวจะแปะรูป
ใส่ติ๊กติ๊ก มาต่อค่ะ
ต่อไปคำถามที่3นะคะ เล่าประสบการณ์ของการแอบชอบให้ฟังหน่อย เริ่มจากเหมียวเลย
ชอบโยนคนที่ไม่เคยมีแฟนมาก่อนในชีวิตนี้
อุ๊ย
อันนี้คือเปิดประสบการณ์จริงๆเลย เพราะว่าเราแบบว่าชอบคนอื่น จริงๆไม่ใช่ว่าเราหน้าตาไม่ดี แต่ว่าเราแบบว่าไม่อยากเปิดรับใครเข้ามา คือคนชอบมันก็มีใช่ไหม เราไปชอบเขาก็มี แต่ส่วนมากอะเราชอบเขา เขาไม่ชอบเรา พอเขามาชอบเรา เราก็ไม่ชอบเขาอีกหนึ่ง ก็เลยนกตามๆกัน ก็เลยไม่มีประสบการณ์การแอบชอบอะไรทั้งสิ้น คาดแล้ว ใช่ ก็ไม่อยากจะมีแฟน ไม่อยากจะมีอะไรนะคะการแอบชอบเป็นสิ่งสวยงามเนาะ มันแบบรู้สึกกระชุ่มกระชวยแบบได้เห็นเขาก็รู้สึกดี
รู้สึกดีตอบคำถามแบบนางงามหนึ่ง
ใช่ ใช่ นั่งเลยกรุบกรุบอ่ะ
การแอบชอบชอบไหม มันมีหลายแบบอ่ะ มันมีแอบชอบเพื่อน แอบชอบรุ่นพี่รุ่นน้องก็มี งั้นเอาแบบรวมๆแล้วกัน แอบชอบเขานะคะ แต่เขาไม่ชอบกลับก็แค่นี้เอง
ก็นกไปตามสเต็ปเนาะถูกต้อง
ใช่หรือใครชอบเราแล้วก็แบบ แล้วเราก็ไม่ได้ชอบเขาอ่ะ
ก็ไม่ใช่
ขอโทษด้วยนะ <laughs> ไปนะคะคือมีแผนเกี่ยวกับการเรียนหรือเปล่า
ไม่ เอาคุณไมค์ก่อน
เอาโยนโยน
โยนมาโยนมาโยนกลับเลยค่ะ จังหวะนี้
แผนการเรียนก็คือ ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นม.5 แล้วก็เหลืออีกปีหนึ่งก็จะเข้ามหาลัยแล้วนะคะ ก็มีแผนว่าจะอ่านหนังสือ แต่ก็ยังไม่ได้เริ่มแตะเริ่มอ่านเลย
ใช
จะอ่านหนัง่สือเพื่อจะเข้ามหาลัยที่ตัวเองต้องการนะคะ อยากเข้าคณะแพทย์นะ แต่ว่าสมองคงไม่ถึง ก็เลยแบบ
ตอนนี้ได้เป็นแค่หมอผีไปก่อนนะคะก็ไปใช่ไปทำไสยศาสตร์ศัลยกรรมอยู่แถวๆ
พักก่อน ใช่หมอตำแยนะคะ ใช่
สำนักสงฆ์เนาะ ส่วนเหมียวนะคะ
เหมียวนะคะ
แผนการเรียนก็มีนะคะ เหมียวก็อยากเป็น พยาบาลเหมือนกันแต่เป็นได้แค่ผู้ช่วยหมอตำแยเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆค่ะ
มาเป็นผู้ช่วยกันเดี๋ยวเป็นหมอตำแยแล้วก็นี่คือผู้ช่วยนะคะโอเค
ใช่ โอเคไปต่อเลยค่ะ
คำถามต่อไปก็คือทำไมถึงเลือกเรียนสายวิทย์คณิตคะ
คือจริงๆนะคะสายวิทย์คณิตนะคะเราเลือกเรียนได้แบบว่าหลากหลายเนาะไปทำอาชีพอะไรแบบนี้นะคะหลายคณะก็เขาจะรับสายวิทย์คณิตแต่ว่าไม่ใช่ว่าสายอื่นไม่ดีถูกไหมคะ
ใช่ใช่สายอื่นก็ดีนะ
ใช่เราก็ เลือกตามเรียนที่เราชอบแล้วก็ถนัดดีกว่าค่ะค่ะ
ใช่ใช่ คือถ้ามต้นจะขึ้นมปลายก็คือถ้ารู้ตัวเองเร็วก็จะดีมากๆบางคนก็อาจจะแบบไปอยากทำงานเลยอะไรอย่างนี้ก็ไปเรียนสายอาชีพนะคะจบมาก็จะได้มีงานทำเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ส่วนที่มาสายวิทย์คณิตก็เพราะว่าตอนแรกก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะเป็นอาชีพอะไรไม่รู้จะเข้าคณะอะไรก็คิดไม่ออกก็เลยมาสายวิทย์คณิตเพราะว่าคณะส่วนมากก็จะรับพวกวิทย์คณิตนะคะ
อ่า รับสายวิทย์คณิตใช่
คำถามต่อไปนะคะสมมุติเลือกได้หนึ่งอย่างบนโลกนี้จะเลือกอะไรเพราะอะไร
อ่ะคุณไมค์ก่อนดีกว่าเรารู้ว่าคุณไมค์คิดไว้แล้วอ่ะมา
คำถามนี้หนักมาก เลือกอะไรเพราะอะไรนะคะก็เลือกเงิน
<laughs>
<laughs> หน้าเงินบ้างมันนี่
เออได้เงิน
แบบลอยมา
คือมีเงินเราก็ซื้อทุกอย่างได้
มีเงิน เฮ้ยแต่ว่าอยากมีความสุขด้วยความสุขมันซื้อไม่ได้
เออ
เราเลือกอะไรดีอ่ะ
เราเลือกไม่ได้ต้องคิดแล้ว
ทุกคน ทุกคนมันเลือกยากมาก
ใช่
งั้นเลือกเงินนั่นแหละ
อ่าโอเค
<laughs> อยากได้อะไรก็ซื้อเอานะ
สำหรับเหมียวนะคะเหมียวเลือกความรู้เหมียวอยากมีความรู้
อุ้ย คำถามกู คำตอบกูไปเลยอ่ะ
อยากมีความรู้ถ้าเรามีความรู้เราก็ทำทุกอย่างได้เพราะความรู้มันซื้อไม่ได้เหมือนกันค่ะเพื่อนๆ
โอเคกูตายแล้ว คำถามนี้กูตายแล้ว
เราต้องตอบแบบนางงามวิทย์คณิตค่ะเพื่อนๆ
นางงามความจริงเลือกอะไรเอาไม่มีกล้องทุกคนไม่มีกล้องไม่มีกล้องความจริงเลือกผู้ชายค่ะแรงมาก
ความจริง
โอเครู้ๆกัน
ไปเลย
กับคำถามต่อไปเลยนะคะก็คือโกรธเพื่อนมากที่สุดคือเรื่องอะไรคะ
มะเหมี่ยวนะคะเคยมีประสบการณ์ตอนม.3 ค่ะตอนนั้นเป็นแบบกีฬาหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งน่าจะเป็นเกี่ยวกับอะไรสักอย่างในโรงเรียนทุกคนเรามีเพื่อนอยู่คนนึงชื่อแชมป์นะคะเดี๋ยวใครอยากรู้จักนะคะเดี๋ยว EP หน้า M Challenge เดี๋ยวมันจะออกแล้วไปถล่มมาได้เลยค่ะเพื่อนๆเราเคยโกรธมันเพราะว่าตอนนั้นจริงๆเราก็ผิดนะคะเราไปแกล้งมันก่อนเนาะเราเอาอะไรไปใส่ตูดมันก็ไม่รู้
ใช่
<laughs> แล้วมันนะคะเห็นแป้งของเพื่อนอีกคนนึงที่เป็นเพื่อนสนิทเรามันเอามาเทใส่หัวแล้วทุกคนแล้วเราร้องไห้เพราะตอนนั้นหัวมันเหมือนคนเก๋หัวงอกกันแล้วมันอายคนแล้วก็ตอนนั้นแบบว่าเด็กก็แบบเยอะมากเขาอยู่รวมๆกันไม่ได้เรียนไงทุกคนแล้วก็โกรธมากเรานั่งร้องไห้แบบปัญญาอ่อนมากตอนนั้น
อ๋อ
<laughs> แล้วมันก็ไม่ง้อนะคะทุกคนมันก็ด่าซ้ำเติมอีกเดี๋ยวไปเจอนะคะ M Challenge EP
EP 3อย่าลืมนะจ๊ะ
ใช่ มานะคะ
ส่วนไมค์เป็นคนไม่โกรธเพื่อนเลยจริงๆพูดจริงๆแบบไม่เคยโกรธเพื่อน จริงๆ
หลังกล้องก็คือแบบว่างุบงิบแล้วค่ะทุกคน
เอาเรื่องสักประเด็นแล้วกันไม่โกรธนะความจริงคือไม่โกรธแต่ว่าก็ยกมาสักเรื่อง
เออ
ก็คือเพื่อนชอบแอบโทรศัพท์ แอบแบบแอบได้ตลอดแบบว่างๆก็คือก็เราก็ผิดนั่นแหละเพราะเราแอบเอาโทรศัพท์ไว้ในกระเป๋าเพื่อนก็เตือนแล้วว่าถ้าไว้กระเป๋าถ้าโดนขโมยอ่ะก็จะหายใช่ไหมเพื่อนก็เอาไปแอบแล้วก็หาแล้วหาอีกโดนแกล้งจนแบบ
เออ ถ้ามันหายเออ
โอเคพวกมึงขโมยแน่นอนกูไม่หาแล้วแล้วมันมีอยู่ครั้งหนึ่งโทรศัพท์หายจริงจังมากก็ตอนแรกก็คิดว่า
เออ เพื่อนแกล้ง
เพื่อนขโมยเพื่อนเอาไปก็ตะโกนรอบห้องเลยใครเอาไปเอาคืนมาหน่อยแล้วก็ตอนนั้นก็เรียนดาราศาสตร์อยู่ก็เลยขอครู
เออ
โทรศัพท์หนูหายประกาศให้หนูหน่อยแล้วครูบอกเอาเลยเอาแล้วครูยื่นไมค์ให้แล้วก็ไม่มีใครบอกทุกคนนั่งยิ้มก็แบบเฮ้ยหรือมันหายจริงๆวะอะไรอย่างนี้ก็เลยยืมโทรศัพท์เพื่อนไปโทรหาแม่
เออ เออ
ฮัลโหลแม่
ร้อง
โทรศัพท์หายแล้วแม่ก็ด่า
แม่ด่าซ้ำแม่แน่ๆเลย
ซ้ำก็แล้วก็ร้องไห้เพื่อนก็ยังไม่เฉลยก็เลยแบบ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยหรือเราจะแอบไปห้องน้ำดีเผื่อเดี๋ยวมันก็เอาโทรศัพท์มาใส่กระเป๋าเราคืนแหละแล้วก็ไปห้องน้ำ10
เอ อ
นาทีได้ กลับมาโทรศัพท์ก็ยังไม่มา
มีไหม
เรานั่งร้องไห้หนักแบบหนักจริงๆ
เพื่อนก็คือแกล้งแรงมากเออ
แกล้งแรงมาก ไปไปมาๆก็คือเพื่อนก็เอาคืนมาให้นะคะ
เออ
คำถามต่อไปนะคะคือเรื่องที่น่าอายมากที่สุดที่เคยผ่านมาค่ะ
สำหรับมะเหมียวนะคะมี2เรื่องค่ะก็คือสมัยเด็กๆนะคะเพื่อนเรานะคะมาที่บ้านแล้วก็เพื่อนมันเห็นรูปภาพที่เรานะคะแต่งหน้าแบบว่าเหมือนงิ้วค่ะทุกคนแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าใครแต่งให้ตอนนั้นเราก็แบบว่ายืนหลังเก๊กท่าแต่มีรูปแปะตรงนี้ติ้ง
คุณเหมียว
มีรูปแปะตรงนี้
โอเค
แล้วหยุดนะ ทุกคนแล้วมันขำว่าเรามีจุกแบบว่าตอนนั้นนกกรงเลยว่าเดี๋ยวไปดูกันนะคะรูปนี้แต่ว่าไม่รู้ใครถ่ายให้แล้วใครแต่งหน้าให้แต่ว่าน่ารักมากๆนะคะโอเคนะคะเรื่องที่2ของเหมียวนะคะเรื่องน่าอายใช่ไหมคะทุกคนคือตอนม.ต้นนะคะเหมียวนะคะได้ไปเข้าแถวที่โรงเรียนใช่ไหมทุกคนแล้วพอเสร็จทีนี้เราก็ใส่เกงพละเว้ยและไอ้ตรงพื้นนะเป็นคอนกรีตแล้วชอบถูแบบนี้ทุกคนถูเล่นกับเพื่อนเลย แล้วกางเกงมันเกิดอะไรขึ้นคะคุณไม้ นี่สิ นี่สิ
แหกแหก
แหกนะคะตูดแหกค่ะทุกคนแล้วก็เราก็เลยบอกว่ามึงกูตูดแหกแล้วเพื่อนก็แบบหวังดีมากมีความเดินแบบว่าเดินเบียดตูดแล้วเดินขึ้นบนเดินเบียดตูดทุกคนี
อ๋อ ปิดให้ปิดให้เพื่อนที่ด
ใช่แล้วเสร็จเราก็บอกเพื่อนคนนึงนะคะชื่อกอย่ามันเอาสกอตเทปมาเป็นสีเขียวแล้ว
ได้ไงอ่ะ
ก็เสร็จทีนี้เสื้อเราเป็นสีเขียวทุกคน
อ๋อ
แล้วก็แบบว่าเอาตูดปิดที่มันแหกเยอะมากบอกกอย่า
แล้วกางเกงกับสีเขียวมันคนละสีกันเลยนะ
ใช่ก็บอกกอย่าพา กอย่าพาไปห้องน้ำหน่อยวะแล้วก็ย่าบอกเอ้ยมึงกูมีสกอตเทปแล้วก็พวกเราก็ไปถอดกางเกงทุกคนแล้วก็เอาสกอตเทปปิดไอ้ที่รูโบอะไรแล้วก็เดินออกมาแล้วมันเขียวๆแล้วพอนั่งพื้นแล้วมันติดเว้ยมันลุกไม่ขึ้น
อ๋อ เพราะมันเป็นกาวไงพอนั่งแล้วมันก็ติดแบบติด
เออมันเป็นกาวใช่ แล้วเราก็เป็นเรื่องน่าอายมากเพราะเพื่อนมองท้องเรียนเราก็ทำเนียนว่าเอ้ยไม่รู้เรื่องก็เดินสวยๆกับเพื่อนในกลุ่ม6คนทุกคน
เป็นคนนี่กลับบ้านเลยนะ
ใช่
ทุกคนเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงแบบกูขำมาก
แล้วน่าอายมากแล้วก็คือตากล้องก็อยู่ด้วยนะคะตากล้องเป็นเพื่อนสนิทเราตอนม.ต้นคือมันก็รู้เห็นเรื่องนี้
ใช่วันนี้ขอช่วยเพื่อนมาถือกล้อง
ใช่ค่ะ
ต่อไปเรื่องของไม้ต่อนะคะเรื่องที่น่าอายที่สุดตอนประถมก็คือเช้าเช้าเราต้องมาต่อแถวหน้าเสาธงใช่ไหมทุกคนแล้วครูก็จะให้จัดแถวกันพอจัดเสร็จเราต้องนั่งลงแล้วพอเขาจะเคารพธงชาติแล้วเขาก็จะให้ลุกขึ้นแล้วเพื่อนผู้หญิงด้านหลัง มันนั่งอยู่แล้วเราลุกขึ้นก่อนมันจับกางเกงเราเว้ย
เฮ้ย
พอลุกขึ้น
เฮ้ย
ปุ๊บ แล้วตอนนั้นประถมเราก็ไม่ใส่เกงทับใช่ไหมเราก็ใส่แค่เกงในใช่ป่ะแล้วมันก็เห็นดิแล้วเพื่อนผู้ชายที่ยืนอยู่ข้างๆคือแบบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ทำไมเรื่องเราคล้ายๆกันเลยวะ
<laughs> คือแบบหน้าเสาธง
แล้วน่าอายตอนถอดเหมือนกันเลย
แล้วมันถอดมาเลยนะแล้วแบบเพื่อนจ๋า
ขอร้องอย่าทำแบบนี้
ก็คือเพื่อนๆต้องระวังนะระวังเพื่อน
<laughs> ระวังเพื่อนตัวเองใช่ระวังเพื่อนตัวเองทุกคน
ยิ่งเพื่อนสนิทนะยิ่งเพื่อนสนิทไม่ได้
คำถามสุดท้ายเป็นคำถามตากล้อง
อ่าได้ค่ะ
ตากล้องถามมา
อืม
รู้เลยว่าต้องบรรลัยแบบว้าย
ถามมา
ประโยคแรกที่ตากล้องพูดด้วยตั้งแต่เจอกันครั้งแรกคือคำว่าอะไร
แรงมา
เอาเหมียวก่อนเลย
ก เรานะคะจะเล่าประสบการณ์ที่เราเจอตากล้องนะทุกคนเราอ่ะมีปมกับนางเยอะมาก
ตอนปออะไรได้
ตอนประมาณป.3 ได้ทุกคนเราเห็นมันเดินอ้วนๆอยู่แล้วก็เอ้ยน่ารักน่ารักดีก็แบบไปทักแต่ตอนป.6
ป .3
มันมีปมกับเราทุกคนคือเราอ่ะเป็นเด็กที่เรียนพิเศษตอนเย็นเว้ยแล้วพอเสร็จทีนี้ใช่ไหมเราก็บอกว่าเราบอกตากล้องว่ามึงอยู่เป็นเพื่อนกูหน่อยกูไม่มีเพื่อนเรียนพิเศษด้วยตอนเย็นนั้น
อืม
แล้วตากล้องมันก็บอกโอเคทุกคนพอเรียนพิเศษเสร็จก็หาเอ้าบอกเว้นที่มันนั่นทำไมมันไม่อยู่วะ
เออเออเออ
อ๋อมันขอครูไปดูผู้ชายฟุตบอลที่อยู่ข้างล่างทุกคนมอง
อันนี้คือเจอกันครั้งแรกเหรอ
ใช่เจอกันครั้งแรกก็เป็นแบบนี้เลยมันเป็นคนแบบนี้ใช่ผู้ชายสำคัญกว่าการเรียนพิเศษจำไว้ค่ะทุกคน
จำไว้ <laughs> พ่อแม่ให้เรียนพิเศษนะ
อ่ะ
ใช่มันมีค่ะ
พอหยุดเผากูได้แล้วคุณไม้ล่ะคุณไม้
ต่อไปคุณไม้นะคะเจอตากล้องคนนี้นะคะตั้งแต่ม.1 เราเข้าเรียนที่เดียวกันแล้วก็เราได้มาอยู่ห้องเดียวกันแล้ววันนั้นคือการเข้าแถวรวมครั้งแรกของม.1 เลยเป็นการเปิดเทอมวันแรกด้วยซ้ำแล้วก็เห็นมันพูดมากมันพูดกับเหมียวนี่แหละมันเป็นเพื่อนสนิทเหมียว
เออเออ ใช่เป็นเพื่อนสนิทกัน
มันพูดมากมากเลยเสียงดังมากก็เลยแบบจะไปยืนต่อแถวต่อหลังมันก็แบบเฮ้ยจะขอทางมันไงดีวะก็เลยแบบหันไปมองหน้า
เออเดี๋ยวกลัวมันแบบว่ากระทืบใช่ไหม
หันไปมองหน้าตากล้อง
เออ
แล้วตากล้องก็หันมามองหน้าหักมึงเหรอคือแบบงงมาก
แรงมาก
มึงทักกูครั้งแรกครั้งแบบนี้เลยเหรอหลังจากนั้นก็คือแบบสัญญากับตัวเองว่ากูจะไม่คุยกับคนนี้อีกก็คือทักครั้งแรกคือ
เออ คือมันโหดร้าย
มองหน้า
ทุกคน
เลยเออ
ก็คืออันนี้เราก็ขอเคลียร์ก่อนก็คือเราเป็นคนขี้เล่นอยู่แล้วแต่มันอะแยกไม่ออกว่าอันไหนเล่นอันไหน
อ่า
ไม่แต่มันเจอกันครั้งแรกนะทุกคนมันเจอกัน
จริง
เออ
แค่ครั้งแรกเราไม่รู้จักกันเราไม่รู้จักชื่อกันด้วยซ้ำอยู่ดีๆก็
มาถึงก็ด่าเลยเออ
กูแค่มองหน้ามึงเองโอเควันนี้ก็Q&A
น่ารัก
กันแค่นี้นะคะวันนี้พวกเราสองคนก็ขอลาไปก่อน
อย่าลืมกด
ไลค์แล้วก็กด
แล้วก็ Subscribe นะคะแล้วกดแชร์ให้เราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะใครกดแล้วก็พอแล้วนะคะไม่ต้องกดซ้ำ
ใช่โอเคแต่ว่ากดไลค์ให้ด้วยนะ
ส่วนใครที่เพิ่งมาดูนะคะแล้วก็ยังไม่กดฝากกดด้วยนะคะ
ใช่ค่ะวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย